Take your mark.
ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันในรายการที่ ศูนย์เจ็ดสอง กรรเชียง ห้าสิบ เมตร รุ่น สิบสาม ปีชาย ชุดที่ สอง ลูกที่ หนึ่ง ธัญกร ตรังคริสเตียนศึกษา ลูกที่ สอง วสิทธิพล น่านน้ำสมุทร เอสซี ลูกที่ สาม ปัณวิทย์ ภูเก็ตคันทรีโฮม ลูกที่ สี่ นันทิวัฒน์ ตินสูรานนท์ ลูกที่ ห้า ยศกร อบจนครศรีธรรมราช ลูกที่ หก บวรพจน์ อาร์ เอส เอส ซี สุราษฎร์ธานี ลูกที่ เจ็ด ภัคพล ไทเกอร์สวิมมิ่งคลับ และลูกที่ แปด ณัฐกร สวมอ ค่ะ